มารับสายดีกว่าครับ สายนี้มาไกลจากออสเตรเลียเลยนะฮะ สวัสดีครับคุณบาสครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับมันเป็นเรื่องของแฟนผมใช่ครับ
มารับแม่ใช่เรื่องนี้เปล่าคะ
เรื่องแม่ผมเป็นเรื่องของแฟนผมนะครับเขาเล่าให้ฟังก็คือเขาจะออกไปเที่ยวครับ
โอเค ค่ะ
แล้วเขาตอนเช้าเขาจะแวะทานข้าวกันก่อนที่จะออกเดินทางไปด้วยกันทั้งหมด5คน มีเขาเพื่อนเขา แล้วก็พี่สาวเพื่อน แฟนพี่สาว แล้วก็ญาติอีกคนหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ทีนี้พอระหว่างทางเขาแวะทานข้าว พอทานข้าวเขาสั่งอาหารมาเสร็จ เขาก็ถามกันว่าอาทิตย์หน้าเราจะไปไหนดี พี่สาวเขาก็พูดมาว่าอาทิตย์หน้าพี่ไปไม่ได้ อาทิตย์หน้าพี่นัดแม่ไว้จะไปทานข้าว
อืม
จริงๆต้องไปอาทิตย์นี้เพราะว่าเป็นวันเกิดแม่เขา แต่ว่าแม่ต้องไปงานบวช เสร็จแล้วพออาหารมาเขาก็ทานข้าว สักพักโทรศัพท์เข้า พี่เขาก็ไปรับสายเดินเข้ามาบอกทุกคนพี่ขอโทษด้วยนะพี่แม่พี่เสีย ทีนี้เขาก็บอกว่าเราต้องไปเดี๋ยวนี้เลย เพราะว่าเราต้องไปรับศพ ศพอยู่ที่ต่างจังหวัด
ครับ
แต่เขาให้คนอื่นมารับไม่ได้ครับ มันมีเรื่องของประกันนะครับ ก็ต้องส่งมาชันสูตรที่กรุงเทพทีนี้ขับ
อืม
อืม
รถเดินทางไปเนี่ย ใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมง
ครับ
ก็ขับไปถึงโรงพยาบาล บอกก่อนว่าที่แม่เขาเสียจากอุบัติเหตุ มันเป็นงานบวชครับ ระหว่างที่เขารำแห่นาค
อืม
เขาใส่รองเท้าส้นตึกอะครับ แล้วมันไปเหยียบพลาดลื่นอะ
อือฮึ
ก็หัวไปกระแทกกับก้อนหินนะครับ ก้อนไม่ใหญ่มาก
เออ ค่ะ
ทีนี้พอไปถึงโรงพยาบาล ก็เข้าไปข้างใน ผมถามแฟนว่าเข้าไปทำไม เขาบอกว่าก็ทุกคนเข้าไป เขาก็เลยเข้าไปดูด้วย เป็นห้องดับจิตอะครับ มันก็เป็นห้องรับศพธรรมดา คุณแม่ใส่อยู่ในชุดสวยๆเลยนะครับนอนอยู่บนเตียง
อืม
ทุกคนก็เข้าไป เขาก็เข้าไปแล้วก็ยืนมอง เขาก็ปลงอะครับ
ครับ
เสร็จแล้วเขาก็กลับ ทีนี้ระหว่างกลับมาเนี่ย ก็จะมีรถนำศพไป แล้วเขาก็ขับตามไปอีกคันหนึ่งทีนี้
อืม
อืม
รถที่ขับไปอะครับ มันก็เป็นรถคันเล็ก เพื่อนของแฟนผมก็นั่งข้างหน้า ข้างหลังก็นั่งกัน3คน มันก็เต็มแล้วใช่ไหมครับ
อืม
เพราะว่าอีก3คนข้างหลังมันก็ตัวใหญ่ แฟนผมบอกว่าระหว่างที่นั่งมาเนี่ยเขาอะรู้สึกอึดอัดหายใจไม่ค่อยออก เหมือนมีคนแบบนั่งเบียดอยู่ตลอดเวลาจนเขาต้องหันหน้าออกไปทางอื่นอะไรอย่างเงี้ย พอมาถึงกรุงเทพก็จัดการเรื่องศพเรียบร้อย ส่งชันสูตรมาถึงกรุงเทพประมาณ 6 โมงเย็นก็จะแวะทานข้าวกันเป็นร้านข้าวต้มแห่งหนึ่งโต๊ะมันเป็นโต๊ะ6ที่นั่งอะครับแฟนผมคิดว่าตอนจานมามันมา6ใบคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเหมือนโดยอัตโนมัติอะครับก็ไม่ได้คิดอะไร
อืม
อา
ทีนี้พอสักพักเมนูมาแก้วน้ำมา6ใบเขาก็มองหน้ากันแหละเขาก็บอกว่าอ้าวขอหลอดด้วยค่ะคราวนี้หลอดมา6อันเพื่อนเขาก็เลยพูดกันว่ามา5คนค่ะแบบจินตนาการโต๊ะเป็นโต๊ะ6คนถูกไหมครับ
ครับครับ
เออ
แฟนผมมานั่ง3คนอีกฝั่งนึงอะครับเป็น2คน
ค่ะ
อืม
ฝั่งตรงข้ามของแฟนผมอะไม่มีคนนั่ง
อืม
ระหว่างที่นั่งอะแฟนผมบอกว่ามันอึดอัดอะเหมือนตอนที่อยู่บนรถเลยพูดไม่ถูกเหมือนมันมีมวลอะไรอยู่ตรงนั้นอะ
อืม
เขาก็ไม่ได้บอกใครนะครับสักพักฝั่งตรงข้ามมันเป็นลูกสาวของผู้ตายครับเป็นแฟนเขา
อืม
เขาก็กระซิบอะไรกันก็ไม่รู้อะไรเงี้ยเพื่อนเขาก็เลยพูดว่ากระซิบอะไรกันอ่ะเขาก็เลยบอกว่าพอดีเมื่อกี้พี่เขาเห็นหางตาว่าแม่นั่งอยู่ด้วยเขาก็เลย
อืม
อุ๊ย
บอกว่าแม่ไม่ต้องตามมานะอะไรเงี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอกันที่วัด
อืม อ
เนี่ย
ืม
อืม
แฟนผมก็เลยบอกว่าตั้งแต่แม่ลูกเขายกผมนมมือเขาก็รู้สึกว่าเขาหายใจโล่งเลยทีนี้หลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไปจุดที่มันพีคก็คือวันเผาตอนขึ้นเผาอะครับขึ้นไปสวดทำพิธีบังสุกุลถูกไหมครับระหว่างขึ้นไปทำบังสุกุลอะได้ยินเสียงดังปัง
อืม อืม
เสียงอะไร
เขาก็บอกว่าพระล้มพระล้มแล้วเขาก็กรูขึ้นไปเขาก็เห็นเป็นพระครับนอนชักอยู่
อุ้ย
แล้วล้มลงไปหัวฟาดอะครับก็ปฐมพยาบาลเบื้อง
ครับ
อืม
ต้นนะครับ
ค่ะ
อืม
เขาก็เลยมาพูดกันว่าแม่เขาสงสัยอยากจะให้รู้ว่าเขาตายยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ย
แต่มันก็เป็นเรื่องของความเป็นห่วงแหละเพราะว่าผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องของวัฏจักรของความเป็นครอบครัวแหละเนาะ
ใช่เขาไปแบบไม่รู้ตัวครับแล้วก็น่าจะเป็นแบบใกล้วันเกิดพอดีด้วย
ค่ะ โอ
อืม
้
อังคารคลุมโปง